สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาซึ่งในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา สี่สิบ ปีในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระรัตนตรัยและทรงบาทพระสงฆ์และทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาและถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆรวมทั้งการดูแลพัฒนาความเป็นอยู่สร้างงานสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประสบนิกรชาวไทยและข้าราชบริพารในพระองค์โดยทรงจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ขึ้นเพื่อเป็นการขยายตลาดให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ฝีมือของกลุ่มแม่บ้านข้าราชบริพารตลอดจนสมาชิกโครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ให้มีงานมีรายได้เสริมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่สำคัญยังทรงห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆพร้อมทั้งได้ประทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและอธิบดีกรมประมงพร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าถวายพระพรแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติโอกาสนี้ทรงปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่ซึ่งกรมปศุสัตว์จัดถวายสำหรับพระราชทานให้แก่นางสมจิตศาสตร์ศรีเกษตรกรอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริพร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน สี่สิบเอ็ด ตัวเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาท่าน้ำทรงปล่อยปลาไทยจำนวนเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาโพงปลายี่สกปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาแก้มช้ำปลาหมอและปลาบึกรวมทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่น ตัวซึ่งกรมประมงจัดถวายเพื่อทรงปล่อยลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเป็นการบำเพ็ญทานบารมีและเพื่อให้เผยแพร่ขยายพันธุ์คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมบัติครุพันธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองพระบาทและพระราชทานพรในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่หกที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินของวัดจำปาแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครซึ่งนับเป็นห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีแห่งที่ แปดสิบสาม ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการโดยกรมการศึกษานอกโรงเรียนจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ สามสิบหก พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อีกทั้งสนองพระราชปณิธานและแนวพระราชดำริในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชนรวมถึงพัฒนาให้เป็นแหล่งความรู้ศึกษาค้นคว้าในชุมชนและท้องถิ่นตลอดจนรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมและนิทรรศการศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนตลิ่งชันเรื่องย้อนรอยตลิ่งชันซึ่งแสดงถึงประวัติความเป็นมาของวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตของชาวตลิ่งชันเช่นการทำสวน ทำนา ค้าขาย ศิลปะการแสดง การสานเครื่องใช้ของเล่นจากวัสดุพื้นบ้าน ตลอดจนเรือชนิดต่างๆที่ใช้ในการค้าขาย อาหาร ขนมตามลำคลอง ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงเมืองโคนารัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฮาวาย ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบเจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานฮอนโนลูลู นครฮอนโนลูลู รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ณ ที่นั้น นายกิติพงษ์ ณ ระนอง เอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตันและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารบก รักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประทับพักพระอิริยาบถก่อนเสด็จประทับเครื่องบินพระที่นั่งไปยังเมืองโคนา เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จถึงท่าอากาศยานโคนาเมืองโคนาซึ่งอยู่ห่างจากนครโฮโนลูลูไปทางทิศตะวันออกประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร โดยมีนายดำรงใคร่ครวญกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตทหารเรือเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งจากท่าอากาศยานโคนาไปยังโรงแรมที่ประทับโดยใช้เวลาเดินทาง สี่สิบ นาทีโดยผู้ช่วยทูตทหารอากาศที่ปรึกษาทางทหารประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กรองผู้ช่วยทูตทหารบกพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสตลอดจนชุมชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่เมืองโคนารัฐฮาวายเฝ้ารับเสด็จ เมืองโคนาตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเกาะบิ๊กไอแลนด์รัฐฮาวายซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะฮาวายโคนาเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกไตรกีฬาและมีชื่อเสียงด้านการเกษตรกรรมเพาะปลูกไร่กาแฟปลูกผักและผลไม้ส่งจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ ท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิชกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานคณะทำงานสารสายใจไทยฉบับพิเศษและคณะเฝ้าเพื่อกราบทูลสัมภาษณ์และฉายพระรูปขณะประธานสัมภาษณ์เพื่อชวนไปลงพิมพ์ในสารสายรักฉบับพิเศษ ในสารสายใจไทยฉบับพิเศษซึ่งจะเผยแพร่ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณหญิงโลสบริบาลบริพันธ์ประธานผู้ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์สายลมพร้อมคณะเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นของนางสาวพนอสุวรรณเสถียรเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัย คุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิรวมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำผู้ชนะการประกวดวาดภาพระบายสีวันแม่สร้างศิลป์สื่อรักกับมาม่าครั้งที่ สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เฝ้ารับประทานโล่รางวัลชนะเลิศกับการประกวดดังกล่าว และนำคณะผู้บริหารบริษัท สหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน คณะทำงานโครงการเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินาถดามาศโอกาสนี้อาจารย์และผู้ปกครองของผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าด้วย แพทย์หญิงแสงโสมศรีนวัฒน์รองประธานคณะกรรมการดำเนินการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุขนำผู้บริหารพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่แก้วกัลยาสิกขาลัยสถาบันบรมราชชนกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จทรงร่วมรายการพิเศษผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมระดับสูงประสานใจช่วยภัยน้ำท่วม วันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าส่งร่วมบันทึกรายการพิเศษผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงประสานใจช่วยภัยน้ำท่วมในการนี้พลโทฉัตรชัยสาลิกัญญะผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ภาคสองผู้อำนวยการหลักสูตรบยศ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ประจำสำนักประธานศาลฎีกาเฝ้ารับเสด็จสำหรับรายการพิเศษผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงประสานใจช่วยภัยน้ำท่วมวิทยาลัยการยุติธรรมสำนักงานพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมจัดขึ้นในรูปแบบรายการพิเศษเพื่อเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานของวิทยาลัยการยุติธรรมในการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคทุนทรัพย์ช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยทั้งอย่างให้ความรู้เพื่อฟื้นฟูคุณภาพชีวิตหลังน้ำลดแก่ผู้ประสบอุทกภัยในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมและภาวะเศรษฐกิจภายหลังภัยพิบัติให้ก้าวผ่านวิกฤตการณ์สำคัญของประเทศในครั้งนี้ตลอดจนการปรับตัวและการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนและยั่งยืนรวมทั้งมีผู้มีชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุขแม้ว่าในยามทุกข์ยากรายได้จากการจัดงานจะสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย